งั้นไปดูคำตอบกันดีกว่าว่าคู่ของคุณเพลงคือใคร คู่ไหน
ใช่เลย
ใช่เลย เดฟปี้ โอ้วะ เมื่อกี้เหมือนเหมือนคุณป้อเขารู้ว่ายุ้ยหันไปมอง เป้าเขาอะเขาแบบ เหมือนคุณป้าเขารู้ว่ายุ้ยหันไปมองเป้าเขาแล้วเขาก็แบบปิด
คนที่ทำให้เพลงรู้ว่ากอดอุ่นมีอยู่จริงคือพี่น้ำค่ะ
อุ้ย โอ้ย เชิญฮะทำไมวันนี้ยากอ่ะ
ไปคนละเรื่องเลยอะ
จัด
ทำไมยากอ่ะ
ยากเฉย
นี่เข้าด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทนะ
หมายถึงว่าแม่ให้เขาจีเข้าใช่ไหม
เชิญฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้ำพี่
สวัสดีค่ะ
ไปไกลเลยอ่ะ
น้ำแนะนำตัวหน่อยฮะ
เออ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรินทร์บัวยอม ชื่อเล่นชื่อน้ำนะคะ ทำงานเป็นพนักงานบัญชีที่เอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
พี่ดาวอายุเท่าไหร่นะคะ
สามสิบเจ็ด ค่ะ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเอ็ดค่ะ
สามสิบเอ็ดอ๋อหกปี
อืม
คู่นี้รู้จักกันได้ไงคะ
เจอกันผ่านทาง Facebook ค่ะเพลงไปเม้นในเพจทอมดี้อะค่ะ
มันจะเป็นชื่อเพจทอมดี้เหรอ
อ๋อคุณเข้าเพจนี้
อ่าใช่ใช่คือเราเราไปเม้นแค่เหมือนไปเม้นขำๆเฉยๆเพราะจริงๆบอกก่อนว่าเพลงคบผู้ชาย
มาโดยตลอด
อืม แล้วไปเจอเพจนี้แล้วเข้าไปเม้นทำไมฮะ
ใช่ใช่ คือคือเราแค่ชอบมองคนประเภทนี้ค่ะ
อืม
ชอบมองแต่ว่าไม่ไม่กล้าคบเพราะด้วยด้วยหลายๆอย่างปัจจัยเราไม่กล้าที่จะคบเพศนี้เราก็เลยแค่ไปเม้นขำๆแล้วเขาก็ add เพลงมาพอเรารับ add เสร็จแล้วเนี่ยเขาทักมาบุกแบบบุกมาหนักมาก
เช่นอะไรบ้าง
ก็
สวัสดีพี่มีเวลาห้านาทีแล้วก็ถ่ายรูปที่ทำงานมาคือแบบคือไม่ถามอะไรเราเลยว่าแบบอะไรคืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ
ช่วงที่บริษัทเอกชนเขาจะมีช่วงเบรก สิบโมงกับเบรกบ่ายสาม
ฮะ
แล้วเขาห้ามเล่นโทรศัพท์ใช่ไหม เราก็มีเวลาแค่สิบ ตอนนั้นแค่สิบนาที เอาเขาตอบรับเรามาแล้วเหรอเนี่ย ส่งไปเลย แล้วก็บอกว่าพี่มีเวลาสิบนาที พี่ชื่อน้ำ พี่เป็นพนักงานบัญชี พี่รักษาศีลห้า
โอ๊ย
ใช่ใช่ค่ะ
เวลาน้อย
ข้อความแบบนี้มามันต้องตกใจสิ
ใช่ ใช่
ตกใจ
คือคือเพลงรู้สึกว่า
บ้า
ไม่ใช่คนปกติ
ใช่ใช่ใช่ค่ะคือ
อ๋อทำยังไงฮะคุณเพลง
คือเพลงก็ตอนแรกก็แอบแอบตกใจแบบ คือเราไม่ชอบคนบุกแบบเนี้ยเราก็เงียบไปสักพักเลยแล้วเราก็ค่อยค่อยค่อยตอบเขาไปว่าอ๋อสวัสดีค่ะเราคือคุยปกติเป็นคนปกติ
อ่า คุณน้ำยังบอกว่าถ้าเจอกันครั้งแรกเนี่ย ขอกอดก่อนยังไม่ต้องพูดอะไรเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ค่ะพี่น้ำเขาบอกว่าถ้าเกิดเจอกันครั้งแรกเนี่ยไม่ต้องคุยเลยเลยนะคุณพี่ขอกอดคุณก่อนเลย เขาบอกว่าเขาอยากอยากรู้ว่าคุณกอดอุ่นไหม
มันเป็นแผนเขา
เออ เอาหรอ
เอ
อ๋อแต่แต่เจอกันครั้งแรกที่นัดเจอกันเลยนะคะเราประทับใจเขาเราเปิดประตูรถมา
อ
เจอดอกไม้ช่อโตเลยซึ่งเราไม่เคยบอกว่าเราไม่เคยได้สิ่งนี้เรายังไม่ทันพูดอะไรเลยเราหันไปมาพี่น้ำมากอดกัน คนที่ขอกอดคือเราไม่ใช่เขา
โอ้ย
อ๋อ
ใช่
แล้วเป็นไงอุ่นไหมฮะ
มันรู้สึกว่าอุ่นมาก รู้สึกแบบ นี่แม่เป็นนางฟ้ามาจากชั้นใดแม่ถึงได้กอดอุ่นนัก <laughs> คิดในใจแบบนี้จริงๆนะคือแบบทำไมเขาถึงได้น่ารักถึงเพียงนี้แบบ
แล้วครอบครัวเราอ่ะเป็นยังไงบ้างฮะ
หนักมาก แม่บอกว่า ห้ามเอาเข้าบ้านแต่เพลงก็ยังยืนยันว่า เดี๋ยวเพลงจะพิสูจน์เองค่ะพี่น้ำไม่ต้องกลัวเพลงจัดการปัญหานี้ได้
แม่ยอมรับได้ยังไง
ครัวเรา
ก็วันหนึ่งพ่อเขาดันขับรถไปชนกับสิบล้อ
อืม
สิบล้อจอดเฉยหน้ามืดวูบไปแล้วเจ้านี่น้องเพลงเขาก็ไปจัดการธุระทุลังที่โรงพยาบาล
อืม
แล้ว
ก็คือไปดูแล
ใช
ไปธุ
่
ใช่ค่ะ
ระ
ใช
ใช่ค่ะตั้
จัดการให้
่
งตั้งแต่พ่อเกิดอุบัติเหตุเลยแม่กำลังเข้ามาเราไม่มีใครรู้หรอกค่ะแม่กำลังเข้ามาทุกคนกำลังกำลังวุ่นวายกันอยู่ พอเปิดประตูเข้ามา สิ่งแรกที่เราเห็นคือเราหวัดดีแม่ก่อนแม่สวัสดีค่ะและแม่หันมายิ้ม และรับไหว้เราเอ้าหวัดดีลูก
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบ
ฉันชนะแล้ว <laughs> ฉันพิสูจน์ตัวเองแล้ว
ใช่ใช่ใช่คือแบบ ใช่ใช่แล้วแล้วคือแล้วเขาคือเหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเขายิ้มเขาคุยกับเรา คือแบบ
แม่เขารอดูอยู่
อืมเราดูอะไร
แม่เขารอดูว่าน้องอ่ะรักเราจริงไหมหลอกไหมเพราะว่า
อืม
เขามาในลุคแบบเปรี้ยวเยี่ยวราดมาเลยนะกางเกงสั้นแค่นี้ใส่เสื้อป่าเท่านี้แล้วเราก็แบบเขาก็เลยคิดว่าจะมาหลอก
อืม อืม ผู้หญิงกรุงเทพไง
ใช่ครับ
ใช่
อะไร
วันนี้
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกันบ้างฮะ
พี่มีไม่เท่าใครแต่พี่ก็ให้ทั้งหมดที่พี่มี
มันดีอย่างนี้มันดีอย่างนี้แหมตะทุมนี่มีมุกเออ
เออ
เธอล่ะ ผู้หญิงกรุงเทพ
ขอบคุณที่วันนั้นลูบหัวใจน้อง ขอบคุณทุกครั้งที่ถามว่าคุณโอเคไหม ขอบคุณทุกๆอย่างที่คอย support รักพี่น้ำนะ
อืมเอาโชว์หวานหน่อยหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะที่มารายการเราขอบคุณค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ค่ะ
ฝากหมอดูไปด้วยฮะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี